สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยังอยู่กับจำนะคะ ซึ่งวันนี้จำจะตามติดมาชมเบื้องหลังการซ้อมคอนเสิร์ตไมโครนูโว One Big Show ค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังคึกคักทีเดียวค่ะข้างบนตามมาเลยค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
คอนเสิร์ตไมโครนูโว One Big Show เป็นการรวมตัวกันครั้งยิ่งใหญ่ของสองวงร็อก 6 หนุ่มไมโครและ 6 หนุ่มนูโว ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 25 ธันวาคมนี้ที่สนามเสือป่าค่ะ ใกล้จะถึงวันจริงเข้ามาทุกทีแล้วขาร็อกแต่ละคนก็ซุ่มซ้อมทั้งร้องทั้งเล่นกันเต็มที่เลยค่ะ แม่เตรียมตัวกันยังไงถึงฟิตกันขนาดนี้คะเนี่ย
ว่ายน้ำอยู่แล้วครับร้องเพลงถ้าไม่ออกกำลังกายก็คง ออกคอนเสิร์ตเป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่ไหวแน่อาทิตย์หนึ่งก็มี3วันอย่างน้อยๆบางสัปดาห์ไม่มีงานก็ซัดเต็มสัปดาห์เลยก็ดีเย็นสบาย
คงจะต้องนอนให้พอแหละครับของผมก็คงจะต้องเป็นเรื่องของการ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็เตรียมสมาธิให้ดีๆ แล้วก็สำคัญที่สุดคือ การเล่นทั้งหมดในโชว์เนี่ยเราจะต้องพร้อม
มีเคล็ดลับอย่างนี้นี่เองนะคะ ถึงได้ร้องเพลงเพราะขนาดนี้ เห็นแต่ละคนทุ่มเทกับการซ้อมกันซะ แม่งานอย่างคุณเปิ้ลหัทยาก็เลยยิ้มหน้าบานเลยล่ะค่ะ
ยิ้มบ้างบึ้งบ้างแน่ต้องมีบ้านเข้มนิดหน่อยยิ้มสิมันไม่ยิ้มแหมแล้วดีค่ะอันนี้เป็นแบบเรียกว่าไงฮะในห้องซ้อมก็จะไม่เหมือนของจริง ก็เพียงแต่ซ้อมให้เข้าขากันแต่ของจริงมันจะแบบ ปึก แล้วก็มันมากกว่านี้
ยังไงขอบคุณพี่เปิ้ลมากนะคะ ที่ให้เราตามมาเก็บภาพบรรยากาศการซ้อมในวันนี้
ออกทุกวันเลยนะ
ออกทุกวันเลย
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ